สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปทานชาบูนางในนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันสาขา bizzo BANGNA ค่ะ ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลค่ะ ในซอยข้างเซ็นทรัลนะคะ น้ำจิ้มเขามีประมาณสี่อย่างนะคะ คือน้ำจิ้มอร่อยเลยแหละ ชอบค่ะ น้ำจิ้มโอเคทุกอย่าง เครื่องเคียงก็มีให้ครบเลย มีต้นหอมซอย มีพริก มีกระเทียมนะคะ ที่เขาเอาไว้ให้เราเติม อันนี้เราสั่งมาเป็นน้ำซุปหม่าล่ากับน้ำซุปปลาโอญี่ปุ่นอะไรสักอย่างนะคะ หมูสามชั้นสไลด์นี่คือหั่นมาสวยงาม พวกผักสะอาดมาก คุณภาพดีค่ะ น้ำซุปเขาที่เป็นปลาโอญี่ปุ่นรู้สึกจะอร่อยอยู่นะคะ หอมดี มีติ่มซำให้เราทานด้วยนะคะ เป็นขนมจีบหมูกับขนมจีบกุ้ง มีแค่สองอย่างค่ะ พวกลูกชิ้นเขาอร่อยนะคะ คือแบบดีอะ ผักก็สะอาด รู้สึกเราชอบเลย ตับอาหารทุกอย่างสด ผักก็ล้างมาอย่างสะอาดเลยค่ะ รู้สึกประทับใจอยู่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทานไม่อั้น แล้วก็ไม่จำกัดเวลาค่ะ มีไอศกรีมด้วยค่ะ อันนี้เราทานหมูหวานก่อนนะคะ หมูหวานของเราเอง ของที่เราชอบมากในการกินชาบู เราลองน้ำจิ้มอันนี้ของเขาไม่รู้ว่าคืออะไรคล้ายๆ เต้าหู้ยี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ออกหวานๆหน่อยก็เข้าอยู่นะกับการกินกับหมูหวาน เมนูอาหารของเราก็เราสั่งผักมาเยอะมากค่ะ แต่น้ำซุปของเราจะได้หวานๆ แต่น้ำซุปหม่าล่าก็ดีนะ แต่เรารู้สึกอีกอันนึงโอเคกว่า แต่กินไปนานๆคือแบบรู้สึกเค็มมาก ต้องแบบอาจจะต้องเติมน้ำใส่ตามนะคะ พอทานไปนานๆ